สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประสิทธิ์นะครับ วันนี้มีคลิปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อ อายุวัฒนะนะครับ ในส่วนของ เอ่อทำให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ปราศจากจาก โรคภัยไข้เจ็บด้วยวิธีง่ายๆนะครับ จะพูดถึงความสำคัญของน้ำ นะครับ กับการเคลื่อนไหวร่างกาย โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวบริเวณลำตัวหน้าท้อง นะครับ เอ่อน้ำมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบไหลเวียนนะ เอ่อทำให้ ระบบไหลเวียนของเราเนี่ยไหลเวียนสะดวกขึ้นง่ายขึ้น ระบบระบบไหลเวียนของเราเนี่ยนอกจากเลือดนะครับ ประกอบไปด้วยหัวใจหลอดเลือดแล้วเนี่ย ยังมีระบบที่สำคัญระบบหนึ่งที่เราค่อนข้างจะไม่ค่อยพูดกันบ่อย ก็คือระบบน้ำเหลือง เอ่อเส้นน้ำเหลืองเนี่ยนะ เส้นหรือหลอดน้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นเส้นที่เล็กๆบางๆนะครับ รับน้ำเหลืองหรือรับ สารน้ำ ของเหลวที่อยู่นอกหลอดเลือด เพื่อที่จะลำเลียงกลับเข้าสู่หัวใจแล้วก็ สูบฉีดออกไปสู่ทั่วร่างกาย หลอดน้ำเหลืองเนี่ย กระจายอยู่ทั่วทั่วร่างกายนะครับแล้วผนังกล้ามเนื้อ ของหลอดน้ำเหลืองเนี่ยบางมาก โดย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 ลำพังของหลอดน้ำเหลืองแล้วเนี่ย การจะบีบตัวเหมือนหลอดเลือดแดงนะครับ หรือหลอดเลือดดำก็ตามทีเนี่ย มันยากมาก เพราะมันบาง แทบจะไม่มีกล้ามเนื้อเลยนะครับ แล้วระหว่างทางเดินของหลอดน้ำเหลืองเนี่ย ก็จะมีต่อมน้ำเหลือง ซึ่งเป็นที่อยู่ของ T เซลล์ B เซลล์ เป็นส่วนที่อยู่ของ อิมมูนนะครับ เรื่องของระบบภูมิคุ้มกันต่างๆร่างกายเรา ดักจับกินเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งหลอดน้ำเหลืองที่ใหญ่ๆก็คือ อยู่บริเวณตรงกลางของร่างกายของเราเนี่ย นะครับ อยู่ส่วนของใกล้กับกระดูกสันหลังเลยนะครับ เส้นใหญ่ๆนั่นคือเรื่องเส้นของ น้ำเหลือง thoracic duct นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งที่ใหญ่ๆก็อยู่บริเวณ ด้านบนขวาของหน้าอก รับน้ำเหลืองจาก ศีรษะด้านขวาแล้วก็แขนขวาหน้าอกของขวา เป็น right lymphatic duct ตรงนี้ก็จะรับน้ำเหลืองบริเวณนี้นะครับ เทเข้าสู่หัวใจเหมือนกัน ทีนี้ ถ้า <coughs> เรากินน้ำน้อยเกิดอะไรขึ้น การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวต่างๆของระบบน้ำเหลือง การเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของ เอ่อ T เซลล์ B เซลล์นะครับ เม็ดเลือดขาวต่างๆ ที่จะไปคอยเก็บกินเชื้อไวรัสเชื้อ โรคต่างๆ แม้แต่เซลล์มะเร็งทั่วร่างกาย มันก็จะเป็นไปได้ ยากขึ้น แต่ถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอวันละแปดถึงสิบแก้วนะครับ ประมาณสองลิตรถึงสามลิตรถึงสอง ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเพียงพอทำให้ระบบไหลเวียนของ ร่างกายเรา ทั้งทั้งเลือดแล้วก็ระบบน้ำเหลืองเนี่ยดีขึ้น การเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวต่างๆ ที่จะไปเก็บกินเชื้อโรค เก็บกินพยาธิเก็บกิน สิ่งแปลกปลอมหรือว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้น มันต้องดื่มน้ำให้พอนะครับวันหนึ่งแปดถึงสิบแก้วนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายมีส่วนสำคัญยังไง การเคลื่อนไหวร่างกายทำให้เกิดการบีบรัดตัวของอวัยวะใกล้เคียง ที่อยู่ในระบบใกล้ๆหลอดน้ำเหลือง เช่นกล้ามเนื้อนะครับ หรืออวัยวะ ทรวงอกหรือปอดหัวใจลำไส้กระเพาะอาหาร ถ้าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนั่งนิ่งๆนะครับ ไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีการบีบรัดระบบน้ำเหลืองเนี่ยให้เกิดการไหลเวียนที่ดีขึ้น นะครับ นั่งนิ่งๆเลยโอกาสที่จะเป็นมะเร็งสูง เป็นโรคไข้หวัดติดเชื้อง่ายนะครับ อันนี้ต้องระวัง คนที่เคลื่อนไหวร่างกายโดยเฉพาะการเดินหรือการเคลื่อนไหวบริเวณ หน้าท้องทรวงอกนะครับ อยู่บ่อยๆ ก็ทำให้เกิดการบีบรัดการเคลื่อนที่ของหลอดน้ำเหลืองดีขึ้นนะครับ การเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นคือต้องเดินนะครับ วันหนึ่งเดินไปเลยครับ อย่างน้อยก็คือ แปดพัน ถึง หนึ่งพัน หนึ่งแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ เดินเยอะๆ ถ้าจะให้ดีนี่คือต้องมีการเคลื่อนไหวของ เอ่อหน้าท้องด้วย เช่นระบำหน้าท้องหรือการเคลื่อนไหวของร่างกายที่เกี่ยวข้องกับลำตัว วันหนึ่งสองสองนาทีนะครับ ตอนเช้า หนึ่งนาทีนะครับ เคลื่อนไหวร่างกาย จะเป็นระบำหน้าท้องก็ได้ครับ เพื่อให้ระบบภายในมันบีบรัด ให้หลอดน้ำเหลืองเนี่ยบีบ หลอดน้ำเหลืองเดินทางให้สะดวกขึ้น ตอนเย็นๆก็อีกหนึ่งนาทีนะครับ ขยับร่างกาย แต่เดินแล้วเดิน เดินพยายามเดินได้เยอะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของ เม็ดเลือดขาวแล้วก็ทางเดินหลอดน้ำเหลืองดีขึ้น ก็ช่วยเก็บกินเชื้อโรคได้ง่ายขึ้น โอกาสที่เป็นมะเร็งลดลง ติดเชื้อหวัดลดลง นะครับ คิดง่ายๆสั้นๆนะครับ อย่าลืมดื่มน้ำให้เยอะ การเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆ จะทำให้เราอายุยืนขึ้นครับ สวัสดีครับ